ชีวิตมีขึ้นและก็มีลงเวลาขึ้นอย่าหลงเวลาลงอย่าท้อจงฝากชีวิตไว้กับสติและปัญญาอย่าฝากไว้กับโชคชะตาที่มองไม่เห็นเป็นธรรมดาที่ช่วงหนึ่งของชีวิตที่เราจะรู้สึกแย่แต่ขออย่าท้อแท้เพราะคงไม่มีใครที่จะแพ้ได้ทุกวันข่าวลือมักถูกสร้างโดยคนที่เกลียดส่งต่อโดยคนไม่คิดและถูกเชื่อโดย คนหูเบาผิดน้อยผิดมากไม่สำคัญสำคัญว่าสำนึกผิดหรือเปล่าครั้งหนึ่งที่ผิดพลาดอาจทำให้มีมีโอกาสได้แก้ไขคิดก่อนที่จะทำอะไรลงไปจะได้ไม่ต้องมาเสียใจในสิ่งที่ทำไม่มีความสำเร็จใดที่จะไม่ใช้ความพยายามและเวลาความลำบากที่เกินทนจะหลอมคนให้ทนทานอย่าทิ้งความฝันเพียงเพราะรู้สึกว่า มันไกลถ้าไม่ลองเดินไปแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าไกลจริงอย่าคาดหวังกับสิ่งที่มีชีวิตอย่ายึดติดกับสิ่งที่มีวันดับสลายอย่ายอมแพ้หากยังมีลมหายใจอย่าประมาทมากไปกับใจคนคืนที่ท้องฟ้ามืดที่สุดเราจะเห็นดาวได้ชัดที่สุดและวันใดที่เราทุกข์ที่สุดเราจะได้เห็นว่าใครรัก เราที่สุดพ่อดีของวันที่เราอ่อนแอที่สุดเมื่อมันผ่านไปได้มันจะกลายเป็นวันที่เราเข้นแข็งที่สุดเช่นกันวันนี้ท้อไม่เป็นไรขอใจสู้พรุ่งนี้ยังมีอยู่ให้แก้ไขมีความ